มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แถลงการณ์ กรมพระศรีสวางควัฒนพระอาการประชวรดีขึ้น เสด็จกลับพระตำหนัก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการณ์ เรื่องสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปรับการถวายการตรวจพระอาการชาบริเวณพระกร หรือว่าแขนขวา ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ฉบับที่สอง ความว่าตามที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปประทับรักษาพระอาการประชวรณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยพระอาการชาบริเวณปลายนิ้วพระหัตถ์ขวานั้น คณะแพทย์ได้ถวายการตรวจพระอาการแล้วพบว่า เกิดจากพระกิโลมกะหรือว่าพังผืด รัดพระธมนีเส้นประสาท ที่บริเวณใต้พระกลับปะหรือว่าข้อศอก คณะแพทย์จึงได้ถวายการผ่าตัดผ่านกล้องเลาะแผ่นพระกิโลมกะ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยไม่มีพระอาการแทรกซ้อนจากการผ่าตัด พระอาการชาค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ และทรงปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติแล้ว คณะแพทย์จึงขอพระราชทานกราบทูลเชิญ เสด็จกลับไปประทับณพระตำหนักจักรีบงกชในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ